จริงแล้วเริ่มจากความต้องการของชุมชนนะครับว่าชุมชนนั้นเนี่ยมองว่าเรื่องการศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญมากของเยาวชนในพื้นที่ทั้งในชุมชนนี้และก็ในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับก็มองว่าถ้าเราจะสามารถพัฒนา เยาวชนเนี่ยให้สามารถทำงานได้จริงแล้วก็จะสามารถตอบโจทย์อุตสาหกรรมใหม่ของประเทศมีงานทำแน่นอนเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เป็นที่มาว่าพื้นที่โรงเรียนผาณิตวิทยาเดิมซึ่งชุมชนบริจาคเนี่ย โรงเรียนก็นักเรียนน้อยลงตามลำดับนะครับชุมชนก็มีความรู้สึกว่า ถ้าปรับให้มันเป็น สาขาวิชาที่สามารถมีงานได้จริงแล้วพัฒนาศักยภาพได้จริงเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ก็เลยเริ่มจากการที่ไปประสานคณะวิศวะของทางลาดกระบังนะครับให้มาลองทำโรงเรียนเตรียมวิศวะดูเพื่อที่จะทำให้การไปเรียนวิศวะนั้นเนี่ยได้ประหยัดเวลาในการเรียนลดลงนะครับซึ่งก็ได้ผลอย่างดีนะครับแต่ว่าชุมชนก็มีความรู้สึกว่าการที่มีโรงเรียนเตรียมวิศวะอยู่ในโครงสร้างของโรงเรียนในกระทรวงศึกษาเนี่ย น่าจะไม่สามารถตอบโจทย์ได้เต็มที่นะครับ ผมก็เลยได้รับการทาบทามจากท่านเจ้าวาดวัดผานิตารามซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยนะครับแล้วก็ผู้นำในชุมชน เชิญมาพบนะครับว่าโรงเรียนเตรียมวิศวะซึ่งได้เริ่มดำเนินการนั้นเนี่ยถ้า ทางลาดกระบังเข้ามาบริหารจริงๆนะครับแล้วก็ทางชุมชนจะพยายามหาพื้นที่ให้ทำเนี่ยทางเราสนใจไหมนะครับ ผมได้ปรึกษาท่านอธิการบดีท่านก็มีความสนใจแล้วก็มองว่าทางลาดกระบังเองเป็นมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีโดยตรงนะครับเราน่าจะสามารถมาช่วยเรื่องอุตสาหกรรมใหม่เรื่องการสร้างกำลังคนภาครัฐและกำลังคนในภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ได้อย่างมากนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปปรึกษาท่านเลขาธิการ EEC ว่าถ้าเราจะทำโครงการแบบนี้จะตอบโจทย์ของ EEC ไหมนะครับทาง EEC ก็บอกว่าตรงเลยเพราะว่าควรจะต้องเป็น demand driven ไม่ใช่เป็นเรื่องสถาบันการศึกษาคิดเองซึ่งอันนั้นก็เป็นที่มาแต่ว่าพอเริ่มที่จะทำตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีหลายคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นโครงการต้นแบบจริงๆก็ว่าได้ที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมทางชุมชนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าทางลาดกระบังจะเอาจริงนะครับก็นอกจากว่าจะช่วยที่จะสนับสนุนเรื่องของการให้โรงเรียนซึ่งจะเริ่มกลายเป็นโรงเรียนที่ไม่มีนักเรียนแล้วซึ่งมีที่ดิน30กว่าไร่เนี่ยก็เป็นแค่จุดตั้งต้นโดยชุมชนก็รณรงค์กันเองที่จะบริจาคที่ดินเพิ่มเติมนะครับอีก20กว่าไร่นะครับแล้วก็บริจาคที่ดินที่จะทำถนนใหญ่ที่จะเข้าตรงมาสู่ที่ที่จะเป็นวิทยาเขตแห่งนี้ด้วยนะครับรวมทั้งได้ช่วยระดมทุนกันอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ ทางวัดโสธรนะครับท่านเจ้าวาดวัดโสธรท่านเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เข้ามาช่วยในการที่จะพัฒนาเรื่องของการนำเงินการกุศลอะไรมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนก็ช่วยสนับสนุนและที่สำคัญในเชิงนโยบายนะครับทางกระทรวงศึกษาทางกระทรวงอวนะครับโดย ปัจจุบันนี้คือท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับในส่วนของทีมงานของท่านพรรคการเมืองของท่านซึ่งดูแลด้านนี้อยู่เนี่ยก็ช่วยอย่างเต็มที่ก็ทำให้กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะครับ